วัดใจไปเลย <laughs> ลองแตะดูฮะจับอาการดู จับฟิลดูเป็นไง
เออใช่เว้ย
เบาแรง
เออ
เบาแรง
เบาแรง
นุ่มนวล
นุ่มนวลเนี่ย
เออแต่ว่ามันหยุดแน่นๆนะ
ใช่ใช่
อืม
ดีดีดีมากเลยเฮีย
จี้เลยครับจี้ไปเลยจี้แล้วลองแตะดูมันยืดได้เห็นเลย ฮะ
โอ้
มันยุบทั้งคัน
ใช่ใช่
นะ
โอ้
อย่างที่ผมบอกไว้ป่ะ
<laughs>
ระบบเราไม่ต้องไปแตะอะไรเขาเลยแค่ใส่ข้างหลังคืนเข้าไปแค่นั้นเอง
อืม
เพราะระบบเขาวางมาอยู่แล้ว
ครับ
ระบบไม่มีอะไร แตกต่างจากรถตัวดิสสี่ล้อเลย
อืมไปสุดยอดสุดยอดเลย
จะต่าง ต่างก็คือต่างไอ้ตรงที่ว่าเขาไม่ให้มา
อืม
ก็อย่างว่ารถดีเซลไม่ว่ายี่ห้อไหนฮะกระบะ
ครับ
มันจะเป็นกระบะหรืออะไรก็แล้วแต่เจ็ดแสนโลไม่พังหรอก ถ้าไม่ชนจะได้ขายอะไรอ่ะ
โอ้โห เนี่ยเยี่ยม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 
ฮะ เยี่ยมเนี่ย
ไม่ผิดหวังเลยเฮียนะ
<laughs> ลองดูฮะขาลงนี่เดี๋ยวเอาขาลงเบรกครับ นะ
โอ้
มันเกาะเนินลงเลย้
โอ
นะ
เยี่ยมเลยนะอย่างเงี้ย
ครับ แค่ข้างหลังอย่างเดียว
อืมสมสมเลยเนี่ย สุดยอดสุดยอดเบรกรุ่นนี้
เสียดายตังค์ไหมเนี่ย
ไม่เสียดายเลยเฮียเลย
<laughs> ผลที่ได้ออกมา
โอ้ปลอดภัยปลอดภัย
เออผลที่ได้ออกมา
ทำให้เรามั่นใจขึ้นแล้วก็
ครับ
ปลอดภัย
ครับเนี่ยเจ็ดที่นั่ง
กับเราด้วยกับ คนที่ใช้ถนนกับเราด้วย
ใช่แล้วก็ลูกหลานเราที่อยู่ในรถเราอืม
ใช่ใช่
สวัสดีครับเสี่ยฟิล์มเสี่ยอำนาจ เสี่ยวัชรพงษ์ เสี่ยนันทวัฒน์ เสี่ยโจ
ดีดีมากเลยเนี่ย
ครับขอบคุณมากครับเสี่ยนันทวัฒน์ <laughs> เสี่ยวัชรพงษ์เสี่ยจิตติอืม
โอ้เบรกเบรกนิ่งดี
เป็นไงครับ
ดีดีดีเฮียนิ่งนิ่งมัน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 เหมือนแบบ
มันมันอยู่ มันอยู่ที่เราอ่ะ
ประคองตัวรถด้วย
อ่ามันอยู่ที่เราอ่ะ
เนิร์ดเนิร์ด
อ่าจะ เกาะจะจะหยุดหรือจะไปอย่างเงี้ยมันอยู่ที่เราแล้วมันไม่ได้อยู่ที่เขาแล้วเมื่อก่อนนี้ต้อง
อืม
จะลุ้นว่าจะหยุดตอนไหน
ใช่ครับฮัลโหลครับ
อ่าสวัสดีครับเสี่ยทรงพล
ครับ
เอ่อคันนี้เหรอคันนี้น่าจะเป็นคันที่
ครับ
สามแล้วนะวันนี้
เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับคุณโอ
เพราะออกไปแล้ว
นะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ว่ามันถึงไหนแล้ว
ออกไปแล้วสองคัน
ครับได้ครับครับครับ
ที่ใส่เบรกนะอืม สวัสดีครับเสี่ยจิรสิทธิ์ เสี่ยเชิม เสี่ยเกาสวัสดีครับทุกๆท่านที่เอ่ยนามและไม่เอ่ยนาม เข้ามาแล้วขอไลค์ขอแชร์ให้ผมหน่อย อันนี้เป็น Fortuner แชมป์ใช่ไหมฮะ
ฟอร์จูเนอร์
ตัว
ออโต้ครับ
อ่าอาปาโต้
ปีหนึ่งศูนย์
อ๋อปีหนึ่งศูนย์นึกว่าแชมป์โอเค
ใช่
เป็นไว้ง่ายกับสมัยจะเรียกง่ายๆก็คือ ที อาร์ ดี ตัวแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ครับ
นั่นฮะ มาเติมข้างหลังใส่สายถักใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกหน้า
เบรกหน้า
อ่า แค่เนี้ย ต่างเลยนะ
ต่างต่างครับเห็นได้ชัดเลยครับ
ต่างกัน
อยากให้เพื่อนๆลองมาลองลองมาเปลี่ยนดูนะครับ
อ่า
ชุดนี้ผมว่าผ่านเลย
ครับ มาลองขับก็ได้มีรถให้ลอง
ปลอดปลอด ปลอดภัยขึ้นเยอะครับ
ครับ อ่า เนินเนิน ส่งไปเลยฮะ ส่งไปเลย เอาร้อยเกินเกินเลยฮะ ร้อยกว่ากว่าเลย นะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
อ่ะ เออ
ยอดสุดยอด
โอ้โห หลายคนนะ พูดว่ารู้อย่างนี้
มาเปลี่ยนนานแล้ว
<laughs> คิดไหม <laughs> ลุ้นตั้งนานนะ
ต้องสัมผัสนะมาสัมผัสเองดีกว่าเพราะว่า
อ่าอ่า
ลองเปลี่ยนแล้วลองมาขับดู
ครับ มาลอง มาลองขับก่อนก็ได้ มีรถให้ลองขับ
เออ
อืม
ผมว่าผ่านเลยผ่านเลย
ครับ อืม ไว้ง่ายเวลาเนี้ย ถ้าเบรกไอ้รถเก๋งเล็กๆนี่ มาจี้ตูดเรานี่ ให้เขาแซงไปก่อนเลย
<laughs>
<laughs> พอเบรกเราหยุดได้แล้ว โอ้ ครับ เสียนันทวัฒน์คันหลังตำตูด <laughs> เดี๋ยว
โอ้โหยังไง
เมื่อเมื่อก่อนมองข้างหน้า ไอ้หา
เออ
มองมองว่าจะหาช่องลอดตรงไหน
ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวนี้จะมองกระจกหลังก่อนว่ามีใครจี้ตูดหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ต่อไปจะเป็นอย่างนั้นเวลาขับ <laughs> ครับ
ต้องเป็นอย่างนั้นแล้ว
เสียนันทวัฒน์เสีย สุนทรสวัสดีครับ เสียทรงพล วันนั้นกลับไม่บอกไม่โห เดินออกมาอีกทีเอาหายไปแล้ว ว่าจะเอาเอาของให้ไว้ผ่านมาแล้วแวะนะ สวัสดีครับ เสียเทียน เสีย ทีล่าอาร์ม ครับ สวัสดีครับ เสียพีระเดช เข้ามาครับเข้ามาครับ วัน วันไหนว่างแวบมาเลย อืม มาตรวจเช็คมั่ง อย่าเผลอ เดี๋ยวใช้เพลินแล้วเดี๋ยวเผลอมันพอเบรกหมดปุ๊บ เหล็กกับเหล็กมันจะ เล่นแล้วมันอยู่ใต้ท้องอะต้องเข้าใจ มันเจอทั้งฝุ่นทั้งอะไรด้วย
อืม ใช่ครับใช่
ทั้งฝุ่นทั้งทรายทั้งน้ำอืม แล้วฝนเขามีมาสองวันแล้ว เขาเรียกอะไรนะหน้าอะไรนะหน้าหนาวเหรอ
เออใช่ครับพอลงแล้วดูเปล่า
<laughs> หน้าหนาว อืม จริงๆแล้วประเทศไทยเราเวลานี้มัน มันจะเข้าข่ายอะไรนะแปดฝน สี่ร้อนแล้ว
เออ โอ้รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยเฮีย
ครับ
สบายใจเลย
อืมอืม
ได้ใส่แล้วรู้สึก ขับมั่นใจขึ้นเยอะ
ครับ ไม่เหมือน ฟอร์จูเนอร์ เลยใช่ไหม
ใช่ตอนเปลี่ยนกับตอนไม่เปลี่ยนคนละเรื่อง
เขาบอกเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยพอมันจะเกิดใจแล้วแหละ
อ่ามันคำว่าตกใจเมื่อก่อนนี้ถ้าแตะแบบนี้นี่คนนั่งนี่ต้องผวาแล้ว
โอ้โหลื่นโอ้โหใช่
คนนั่งผวาแล้วก็หันมามองหน้าคนขับ
เออเออ เฮ้ย
เอ้ยขับยังไง
ใช่ นิ่มด้วยนะเฮียนิ่มนิ่มด้วย
เออฮะนุ่มนวลฮะมันจะนุ่มขามันนุ่มแต่ว่ามันหยุดแน่นๆเนี่ย
นิ่มนวล เออ ใช่
อืมนุ่มนวลแต่หนักแน่น สวัสดีครับเสี่ยภกร ครับ เสี่ยเชสวัสดีครับเสี่ยเบิ้มใช่ป่ะ เสี่ยบอลสวัสดีครับทุกๆท่านที่ยังไม่ได้เอ่ยนาม
ปุ๊บเออ
หรือเอ่ยนามแล้ว ก็ คันนี้เป็น Fortuner เอ่อ
ปีหนึ่งศูนย์เนี่ย
เปลี่ยนหนึ่งปีหนึ่งศูนย์ ข้างหน้าเป็นสามร้อยยี่สิบอยู่แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกอย่างเดียว แล้วก็ใส่สายถักสวัสดีครับเสี่ยววัน คิดถึงเนอร์ สวัสดีครับเสี่ยวอน ก็ นะ มันขับข้างหน้า มันจะมีป้าย นั่นนะฮะเขาจะมีต้นไม้เรียงริมฟุตบาทริมริมถนนแล้วก็สุดก็เข้าเลย
อ๋อครับครับครับ
ครับ สวัสดีครับเสี่ยลัน ก็ คันนี้ไม่มีอะไรฮะเป็น Fortuner ปีหนึ่งศูนย์ ใส่ ดิดหลังข้างหน้าเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็ใส่สายถักเข้าไป เพียงเท่านี้ก็ มีความต่างแล้ว อืม มัน
สุดยอด
นะสุดยอดนะ
สุดยอดสุดยอดดี
เข้าเข้าไปข้างหน้าครับเดี๋ยวเขาเช็คอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ไปข้างหน้า นี่ก็มารอคิวฮะไทเกอร์
อืม
นี่อีซู
สุดยอดสุดยอด
เนี่ย ไฟเขียวฮะ ไฟเขียว นี่อีซู มีอีก หน่อยหนึ่งเหลืออีกไม่กี่คัน <laughs> ครับ ก็ข้างหน้าเดิมฮะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม แค่เปลี่ยนผ้าเบรก ข้างหลังใส่ดิสหลังเข้าไปเท่านั้นเอง ครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับเสี่ยนิว เสี่ยสันติเสี่ยแพงสวัสดีครับ ก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยฮะ ขอบพระคุณครับเอาไว้ดู ไลฟ์กันใหม่ อืม แดดร้อน ขอบพระคุณครับขอให้ ถูกหวยกันทุกๆคนนะครับ